สวัสดีค่ะ รายการที่จะไขข้อสงสัยให้ทุกคนผ่าน Zoom กลับมาแล้วค่ะ ดิฉัน MC คังยอนจีค่ะ วันนี้ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้ว เราได้ท่าน Crown Master ลีซึงฮี ไอคอนแห่งชัยชนะและความหวัง และท่าน Royal Master ปาร์คอึนแท ผู้มีเสน่ห์หักมุมมาร่วมตอบคำถามกับเราค่ะ อาทิตย์ที่แล้วทั้งสองท่านเคมีเข้ากันมากๆเลยนะคะ
<laughs> เคมีมันทำไมนะครับ
ได้ยินว่าทั้งสองท่านอายุเท่ากันเหรอคะ
เขาแก่กว่า4 เดือน
4 เดือนอะไรคะ
คุณลีซึงฮีอายุมากกว่า 4 เดือนเหรอคะโอ้
อ๋อค่ะค่ะเป็น
อืม
หน้าเด็กสุดๆเลยนะคะเนี่ย
พี่ค่ะ
หลังจากจบตอนที่แล้วไปมีคอมเมนต์เยอะมากเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ถ้าใช้ Synergy อย่างต่อเนื่องก็จะกลายเป็นแบบนี้เองค่ะ
เราอยู่กับทั้งสองท่านที่ไม่ได้มีแค่ภูมิปัญญาในการทำธุรกิจอย่างเดียว แต่พร้อมไปด้วยเชาวน์ปัญญาอีกด้วยค่ะ ไขข้อสงสัยผ่าน Zoom คำถามแรกค่ะ เหล่า partner ที่ทำธุรกิจเต็มตัว แต่ยังไม่มีรายได้โดยทันทีทำให้ลำบากต่อการใช้ชีวิต เราจะต้องแนะนำให้เขาทำเป็นอาชีพเสริม หรือจะต้องแนะนำให้เขาทำเต็มเวลาให้ถึงที่สุดดีคะคิดแล้วลังเลใจมาก ถ้าเป็นแบบนี้จะต้องทำยังไงเขาถามมาค่ะ ฉันคิดว่าสิ่งนี้เราไม่ควรถามสปอนเซอร์นะคะ เพราะพวกเราจะยังหารายได้จำนวนมากไม่ได้ ตั้งแต่เริ่มทำใช่ไหมคะ ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้เวลาหน่อย ซึ่งหลังจากที่เราตัดสินใจจะทำธุรกิจแล้วตัวเราจะต้องตรวจสอบสภาพความเป็นจริงของตัวเองก่อน สถานการณ์ของเราระหว่างที่ยังไม่มีรายได้ เราจะสามารถโฟกัสจดจ่อกับมันได้ไหมจะโอเคไหม ตัวเราเองต้องตัดสินใจก่อนค่ะ เพื่อให้ระหว่างที่ทำธุรกิจนี้เราจะได้ไม่ต้องตีกันในหัวอีก ว่าจะต้องกลับไปทำอาชีพเสริมเพื่อความอยู่รอดไหม เราต้องตัดสินใจตรงส่วนนั้นก่อนค่ะ ตอนที่ฉันลำบากที่สุดตอนที่มืดไปหมดเพราะหนี้ก้อนโต ฉันก็ได้เจอกับอะโทมี่แล้วตัดสินใจเลือกแล้ว มันคือความปรารถนาอย่างแรงกล้าค่ะ คิดว่าถ้าไม่ใช่งานนี้ก็คงไม่ได้แล้ว จนทำให้เกิดพลังใจเพิ่มขึ้น แล้วใช้แรงนั้นทำงานต่อไปได้ค่ะ อันนี้จริงๆมันเป็นเหตุผลเดียวกันสำหรับบางคนมันเป็นเหตุผลที่ทำให้ทำงานต่อไม่ได้ แต่สำหรับบางคนกลับเป็นเหตุผลที่ทำให้ยิ่งทำงานได้ดีค่ะสำหรับฉันถ้าจะให้พูดสั้นๆก็คือ ถ้าคุณกำลังคลั่งอะโทมี่อยู่ให้ทำเต็มเวลาไปเลยค่ะ แต่ถ้ายังไม่คลั่งเท่าไหร่ ถ้าอย่างนั้นก็
เหมือนกับสำนวนที่ว่าต้องคลั่งถึงจะสำเร็จไงครับ
มาเป็นสำนวนเลยนะคะ <laughs>
ผมไปชังวอนได้ประมาณ 2-3 ปีแล้ว ทุกวันอังคารดอกซากุระจะบานตรงถนนชังวอน
อืม
เพราะผมเดินหน้าไปยังเป้าหมายอย่างเดียวเลยไม่เคยมีเวลาไปมองดูสิ่งรอบข้างเลย
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วพออยู่ๆพระอาทิตย์ตกดิน ถึงจะรู้ว่าถนนนี้มีดอกไม้งดงามกำลังผลิบานอยู่ พอใจเริ่มเกิดความสงบก็จะเริ่มมองเห็นรอบข้างมากขึ้น การตัดสินใจของเราสำคัญที่สุด ถ้ามาทำเต็มเวลาแล้วกลับไปทำเป็นอาชีพเสริม มันจะไม่เกิดแรงจูงใจเลยครับ คนเหล่านี้จะกลับมาลุกขึ้นสู้ยากเลยล่ะครับ ในช่วงแรกไม่ใช่เพียงดูแต่ความเป็นจริงในปัจจุบันนะครับ แต่สปอนเซอร์ถ้าให้ข้อมูลอย่างชัดเจนก็จะดี
ค่ะคำถามถัดไปค่ะ ในการดูแลผู้บริโภคสปอนเซอร์จะต้องเข้าไปแทรกแซงมากน้อยแค่ไหน และจะต้อง support ดูแลผู้บริโภคควบคู่กันไปด้วยไหมคะ จริงๆ แล้วช่วงแรกเราไปสัก2-3ครั้งเพื่อแนะนำงานให้ได้นะคะในฐานะสปอนเซอร์ แต่ถ้าทำงานได้ไม่ดี หรือทำไปแบบไม่เติบโตก็ไม่ได้ ดังนั้นอย่างน้อย หลังจากขึ้น Sales Master แล้วก็ควรทำงานคนเดียวให้ได้ เพราะเราต่างคนต่างต้องทำงานอย่างอิสระให้ได้ ดังนั้นหน้าที่ของสปอนเซอร์คือเราต้องให้คำแนะนำให้พวกเขาสามารถทำงานได้ด้วยตัวเองค่ะ แล้วตั้งแต่เริ่มท้าทายที่เป็นเซลล์ เราต้องขึ้นตำแหน่งพร้อมสปอนเซอร์ถูกไหมคะ ซึ่งคิดว่าช่วงเวลานั้นน่าจะเป็นโอกาสที่สอนธุรกิจได้มากที่สุดเลยล่ะค่ะ หลังจากนั้นก็ลองถอยมาก้าวหนึ่งเพื่อเฝ้าดูว่าเขาทำงานได้ดีไหม ถ้าไปกับสปอนเซอร์สปอนเซอร์มีแต่ skill เพิ่มขึ้น แต่ partner กลับไม่เก่งขึ้นเลย แม้จะผิดบ้าง แม้จะพลาดบ้าง แต่ก็ลองทำให้รู้ค่ะ
ใช่แล้วครับ ต้องลองชนด้วยตัวเองถึงจะรู้ครับ
ใช่แล้วค่ะ จะต้องลองชน ใช่
แม้ธุรกิจของเราจะเป็นธุรกิจเน้นการอบรมก็ตาม แต่มันจะเป็นแค่ทฤษฎีที่ปฏิบัติจริงไม่ได้ เพราะไม่มีครูไหนที่ดีกว่าประสบการณ์จริงอีกแล้ว
ใช่เลยค่ะ
ทฤษฎีที่รู้มาคือความรู้ที่ได้ยินมา เราต้องลงมือสร้างประสบการณ์เองมันถึงจะกลายเป็นความรู้ของตัวเราครับ แล้วเราก็จะสามารถสปอนเซอร์ partner ได้อย่างมั่นใจ หากจำเป็นต้องสปอนเซอร์เพื่อดูแลผู้บริโภค การไปด้วยกันกับสปอนเซอร์ก็เป็นเรื่องถูก แต่การดูแลผู้บริโภคเราต้องดูแลด้วยตัวเองครับ
ส่วนใหญ่นักธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นนั้น มักจะคิดว่ารายได้นั้นมาจากแค่การ matching ของ General Commission ค่ะ แต่คอมมิชชั่นที่แท้จริงคือประสบการณ์จริงที่เราได้จากพื้นที่ทำงานจริงค่ะ ซึ่งส่วนนี้ฉันคิดว่ามันสำคัญมาก เพราะสิ่งนี้ถ้าไม่ลองทำจริงก็ไม่มีทางรู้ ได้ลองถูกปฏิเสธร้องไห้เสียใจอยู่คนเดียว ได้ลองทำอะไรแบบนี้ประสบการณ์ของเราก็จะกลายเป็นของของเราคนเดียว ต่อไปเป็นคำถามเกี่ยวกับการดูแลผู้บริโภคค่ะ ผู้บริโภคซื้อซ้ำจะสั่งซื้อสินค้าด้วยตัวเขาเอง จึงเช็ค matching รายวันไม่ได้เลย เราจะต้องดูแลการ matching ให้เป๊ะๆทุกวันเลยไหมคะ
ผมคิดว่าคุณกังวลเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องจริงๆครับ
อ๋อ อย่างนั้นเหรอคะ
อยากจะบอกว่าตอนนี้คุณกำลังทำดีแล้วนะครับ
<laughs>
แม้จะไม่ต้องจัดการคอมมิชชั่นทุกวันละเอียดยิบ เราก็ให้ทำงานให้เกิดค่าคอมมิชชั่นขึ้นมาก็ได้แล้วครับ ถ้าเราไปโฟกัสในส่วนตรงนั้นมากไป มันอาจทำให้เราพลาดงานที่จำเป็นกว่า แล้วงานของเราไม่ใช่งานที่ต้อง match 300,000ทุกวัน แต่เป้าหมายของเราถึง matching 50 ล้าน 50 ล้าน คือการไปสู่เพดานสูงสุด ถ้าเรามัวแต่สนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆจะทำให้เราพลาดสิ่งใหญ่ไปได้ ในการบรรยายของท่านประธานก็บอกว่าต้นไม้เวลาเติบโต เขาจะไม่มาเล็มกิ่งกันหรอกคงจะเคยได้ฟังกันแล้วช่วงแรก ปล่อยมันไปครับ แล้วทำงานต่อ มันอาจจะเต็มจะล้นให้มันล้นไปถึงขั้นต่อไป ทำงานโดยโฟกัสในเป้าหมายต่อไปจะดีกว่านะครับ
วอร์เรน บัฟเฟตต์กล่าวไว้ใช่ไหมคะว่าถ้าไม่รู้วิธีหาเงินตอนนอนหลับไม่ได้ คุณก็จะต้องทำงานไปจนวันตาย แต่ตอนนี้แม้จะอยากทำงานแต่ก็ไม่มีงานให้ทำค่ะ พวกเราทำงานเพื่อจะหยุดทำงานใช่ไหมคะ เงินทำงานให้กับเรา มองได้ว่านี่เป็นการเข้าสู่กระบวนการนั้นได้ก้าวเข้ามาก้าวหนึ่งแล้ว เราต้องทำให้มันถี่ขึ้นเรื่อยๆ ใกล้ความจริงเรื่อยๆค่ะ นั่นนะสิคะคำถามต่อไป แม้ตัวเองจะสมัครสมาชิกไปแล้ว แต่ก็มีสมาชิกบางคนไปซื้ออะโทมี่จากที่นู่นที่นี่หลายที่มาใช้ แม้จะอธิบายเกี่ยวกับคะแนนสะสมแล้วก็ตาม เขาก็ยังสั่งซื้อของจากหลายที่หลายแห่งอยู่ดี คนแบบนี้เราจะต้องดูแลยังไงดีคะ นี่คือคำถามค่ะ ท่าน Royal Master ปาร์คอึนแท็กน่าจะมีคำตอบแรงๆอยู่นะคะ
ถามถูกคน <laughs> ตอบเคลียร์คมกริบ
<laughs> เป็นแบบนี้ต้องทำยังไงคะ คนแบบนี้น่ะ
ค่ะ
จะต้องทำยังไงดีล่ะครับเนี่ย
ค่ะ
ปล่อยไปแบบนั้นเถอะครับ อย่าเอาพลังไปใส่ใจตรงนั้นให้เปลืองเวลาเปลืองพลังงานเลยนะครับ เอาเวลาไปหาคนที่จะทำงานสู้ไปเพื่อฝันร่วมกับเราจะดีกว่าครับ
ถูกต้องเลยล่ะค่ะ งั้นฉันขอใช้โอกาสตรงนี้พูดเลยแล้วกัน บางคนเขาไม่รู้จริงๆค่ะ คนไม่รู้เขามักจะยืนกรานค่ะ ลองทำให้เขาได้แมทชิ่งดูค่ะ ถ้าเราได้ค่าคอมมิชชั่นแล้วเข้าใจในส่วนนั้น เพราะคนส่วนใหญ่มักจะไม่อยากให้ของของเรากับใคร เหมือนเวลาเราช้อปปิ้ง ถ้าเราเห็นว่าซื้อของได้ถูกลงแค่ไหน ถ้าเราเห็นประโยชน์ต่อหน้าเราแล้วก็ พอเขาลองได้รับค่าคอมมิชชั่นดู เขาจะได้รู้ว่ามันจะได้กำไรมากกว่านี้อีกค่ะ
โอ้นั่นสิคะใช้แรงจูงใจจากคอมมิชชั่นใช่ไหมคะ
ถ้าเขาได้รู้ตรงนี้ เขาอาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ค่ะ
อืม
คำถามต่อไปค่ะ จากการดูแลผู้บริโภคเปลี่ยนไปดูแลองค์กร มีจุดไหนที่ยากคะ และจะต้องรับมือกับมันยังไงคะ นี่คือคำถามค่ะ จริงๆ แล้วผู้บริโภคคือคนที่เห็นวิสัยทัศน์เกี่ยวกับสินค้าใช่ไหมล่ะคะ ฉันจะคิดว่าเขาคือคนสำคัญที่เราจะต้องขอบคุณที่ช่วยธุรกิจของเรา ส่วนเรื่องการดูแลองค์กรนั้นจะเป็นคอนเซปต์ของการทำงานร่วมกันค่ะ ถ้าคิดถึงแต่ตัวเององค์กรก็จะไม่ขยายใหญ่ขึ้นค่ะ เรามีทั้งหมด 7 ตำแหน่ง ซึ่งตำแหน่งแรกคือ Sales Master ซึ่งตั้งแต่ตำแหน่งที่ 2 ไปจนถึงสุดท้าย Imperial Master นั้นมีโครงสร้างเหมือนกันค่ะ ฉันก็เลยคิดว่า Diamond Master คือของจริงต้องเรียนรู้ เลยท้าทายขึ้นตำแหน่งแต่ตอนนั้นทำได้ไม่ดีเลยล่ะค่ะ เราจะต้องมองใจอีกฝ่ายให้ออก เพราะธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ต้องสร้างทีมเวิร์ก ฉันท้าทายไปครึ่งหนึ่งได้ค่ะ ทำไปอาทิตย์หนึ่งฉันก็ล้มเลิกค่ะ แม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นคนรู้จักฉันก็ตาม วิสัยทัศน์ที่เขาเห็นมีขนาดที่ต่างกับเรา สถานการณ์ก็ต่าง ต่างกันหมดเลย ซึ่งฉันมองมันไม่ออกค่ะ เลยสร้างทีมเวิร์กออกมาไม่ได้ ถ้าอยากสำเร็จเราต้องคิดถึงคนอื่น และจะต้องดูคนอื่นให้ออก ซึ่งฉันคิดว่านี่คือพื้นฐานของการดูแลองค์กรค่ะ
เมื่อก่อนผมทำงานกับสปอนเซอร์ครับ ซึ่งถ้าเกิดการทำซ้ำงานก็จะง่ายขึ้น ผมจะบอก partner ของผมว่าอย่าเชื่อ partner ครับ ไม่ได้บอกว่าให้ไม่เชื่อใจ partner นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ผมจะบอกให้เขาทำงานโดยเชื่อใจสปอนเซอร์ครับ และต้องทำหน้าที่เป็นคนกลางเสมอ ต้องทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมครับ นับถือสปอนเซอร์และนอบน้อมแต่ partner แล้วถ้าเกิดการทำซ้ำในส่วนนี้ ถ้าเขานับถือสปอนเซอร์และนอบน้อมต่อ partner ต่อๆกันไปเรื่อยๆ จะเกิดความเป็นสายงาน และจะไม่เกิดปัญหาในทีมครับ ผมคิดแบบนี้ ความผิดพลาดที่เซลล์และ Diamond Master มักทำผิดกันในช่วงแรกคือ ช่วงแรกทำตามที่สปอนเซอร์แนะนำดิบดี แต่พอเกิด partner ของตัวเองก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนกะทันหันเลย คิดแต่จะดูแล partner ของตัวเองคนเดียว ถ้าความสัมพันธ์กับสปอนเซอร์หรือความเป็นสายงานพังแล้ว น่าจะทำให้องค์กรยิ่งแย่ลง ผมเห็นแบบนี้เยอะครับ แล้วถ้าทำแบบนั้นก็กล้าพูดเลยครับว่าไม่สามารถสร้างองค์กรใหญ่ได้แน่นอน
คำถามสุดท้ายค่ะ ถ้าให้เลือกระหว่างผู้บริโภค100 คนกับนักธุรกิจ1คน ถ้าต้องเลือกจะเลือกอะไรคะ นักธุรกิจ 1000%ค่ะ นักธุรกิจ 1000%เหรอคะ นักธุรกิจแน่นอนค่ะ สุดท้ายแล้วเราคือผู้บริโภคที่สร้างกลุ่มผู้บริโภคใช่ไหมคะ แต่นักธุรกิจนั้นคือคนที่สร้างองค์กร คนที่ขยายสายงาน การให้ประโยชน์หรือกำไรกับคนอื่นสร้างคอมมิชชั่นให้กับเรา ซึ่งนักธุรกิจคือคนที่ให้ประโยชน์กับคนจำนวนมาก แน่นอนว่าผู้บริโภคก็แนะนำคนเช่นกันค่ะ แต่มันเป็นขนาดที่เล็กมาก แต่นักธุรกิจนั้นสร้างเป้าหมายท้าทายและทำซ้ำ ด้วยส่วนตรงนี้สุดท้ายแล้วพวกเราก็จะทำธุรกิจร่วมกับพวกเขาเพื่อทำฝันให้เป็นจริงไปด้วยกัน เพราะเป็นคนที่จะไปถึงเพดานสูงสุดด้วยกัน ฉันจึงเลือกนักธุรกิจอย่างแน่นอนค่ะ
ถ้าให้เลือกระหว่างผู้บริโภคกับนักธุรกิจแล้วยังไงผมก็เลือกนักธุรกิจครับ เพราะที่สุดแล้วนักธุรกิจนั้นก็มาจากผู้บริโภค นั่นแหละครับ พวกเขาคือผู้นำยอดเยี่ยมที่ทำงานด้วยตัวเองได้ เพราะเราทำงานสร้างผู้บริโภคเพื่อตามหานักธุรกิจนั่นเองครับ
อ๋อ ถ้าให้ท่านทั้งสองเลือก ทั้งสองท่านก็เลือกผู้บริโภค VIP นั่นก็คือนักธุรกิจนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้มีอะไรจะทิ้งท้ายไว้ไหมคะ ฉันทำธุรกิจมา10 ปีแล้ว ทุกวันนี้ก็ยังคงเรียนรู้อยู่เลยค่ะ เราจะได้เห็นได้ฟังเท่าที่เราอยากจะเรียนรู้ค่ะ ขอให้ตั้งใจเรียนรู้และเติบโตอย่างมากกันทุกคนนะคะ
ผมก็ได้เรียนรู้และรู้ซึ้งอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยครับ ผมก็อยากให้ทุกคนบริหารวิสัยทัศน์เหมือนคติพจน์เรามากกว่านั่งคิดมากนะครับ และขอให้ทุกคนเป็น leader ที่ดีที่บริการอย่างนอบน้อมกันนะครับ
ไขข้อสงสัยผ่าน Zoom ทำท่าด้วยกันหน่อยค่ะ <laughs> เป็นไงคะทุกคน ไขข้อสงสัยกันได้ไหมคะ
<laughs>
อย่าลืมตั้งตารอกับตอนต่อไป แล้วเจอกันตอนหน้า ขอบคุณที่รับชมกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับ
สู้ๆกันนะคะ
Fighting Fighting
Fighting